เรียงร้อยเรื่องราว นิทานสีขาว
ค่ะท่านผู้ฟังคะช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วง นิทานสีขาวนะคะก็ยังเป็นนิทานสีขาวจากหนังสือด้วยรักบรรดานิทานสีขาวเล่าเรื่องโดยท่านดร.อาจองค์ชุมสายณ อยุธยานะคะนิทานสีขาวนี้ท่านอาจารย์อาจองค์นั้นใช้ เล่าให้เด็กๆที่โรงเรียนสัตยาไสฟังทุกๆเช้านะคะ เล่าเป็นภาษาไทยแล้วก็พอจบภาษาไทยท่านก็เล่าเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะเพื่อที่จะ ส่งเสริมให้เด็กๆนั้นฝึกเรียนรู้มีทักษะในเรื่องของภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะต้อนรับ AEC ในปี 58 นะคะและในช่วงนิทานสีขาววันนี้นะคะดิฉันก็ได้รับเกียรติจาก น้องประนอมประสงค์มงคลนะคะซึ่งเคยจัดรายการอยู่ที่คลื่น105เป็นรายการเกี่ยวกับสุขภาพนะคะน้องประนอมบอกว่าอยากจะมาช่วยพี่ตุ๋ยจังเลยอยากจะมาเป็นจิตอาสาคอยอ่านนิทานให้น้องๆหรือท่านผู้ฟังได้รับฟังนะคะวันนี้น้องประนอมก็เลยบอกว่า อยากจะขอนำนิทานสีขาวเรื่องของขวัญแด่พระราชามาฝากท่านผู้ฟังค่ะอยู่ในเล่มที่3ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะก็เป็นเรื่องของ แด่พระราชานะคะซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆลองติดตามรับฟังดูนะคะ นานมาแล้วมีพระราชาพระองค์หนึ่งในพระทัยของพระองค์เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตาประชาชนจึงเคารพเทิดทูนพระองค์มากถึงขนาดช่วยกันแต่งเพลงสรรเสริญพระเกียรติขึ้นและจะขับขานเพลงนี้แด่พระองค์ถึง3เวลาคือเช้ากลางวันและเย็น เพลงสรรเสริญนี้ได้ยินไปถึงฤาษีที่บำเพ็ญตบะแก่กล้าอยู่ในป่าลึก ฤาษีสงสัยว่าพระราชาพระองค์นี้จะดีเลิศดังบทเพลงที่ตนได้ยินจริงหรือไม่ จึงเดินทางมาหาพระราชาและบอกว่าจะมอบของขวัญที่วิเศษที่สุดให้แก่พระองค์ เหตุใดท่านจึงต้องลำบากนำของขวัญมามอบให้กับเราด้วยเล่า พระราชาตรัสถามฤาษีด้วยความแปลกใจฤาษีตอบว่า เพราะพระองค์คือพระราชาผู้เป็นที่รักของปวงชน หม่อมฉันจึงอยากตอบแทนพระองค์ที่ทำให้ประชาชนในแผ่นดินของพระองค์มีความสุข ซึ่งมิใช่ว่าพระราชาทุกพระองค์จะทำได้ กล่าวจบฤาษีก็ว่ามนต์คาถาแล้วเสกดาบล้อมพลอยเล่มหนึ่งออกมา ด้วยดาบนี้ฤาษีพูดพระองค์จะมีพละกำลังมากมายและสามารถเอาชนะคนทั้งโลกได้ พระราชาทรงมองดาบเล่มนั้นแค่วูบหนึ่งแล้วตรัสแก่ฤาษีว่าขอบคุณท่านฤาษีแต่ดาบคงไม่เป็นประโยชน์อันใดกับเราดอกเพราะเราไม่ปรารถนาที่จะทำสงครามแม้แต่น้อย แต่สงครามที่จะชนะทำให้พระองค์ขยายอาณาเขตออกไปได้อย่างกว้างไกลและพระนามของพระองค์จะกระเดื่องลือเลื่องลือไปทั่วสารทิศ ฤาษีกล่าวแนะ แต่สงครามก็ทำให้เกิดความสูญเสียทุกหย่อมย่าเช่นกันพระราชาทรงแย้ง สงครามทำให้เด็กจำนวนมากต้องกำพร้าทำให้ภรรยาผู้ซื่อสัตย์เป็นม่ายทำให้คนแก่เฒ่าขาดลูกหลานดูแลในบั้นปลายเราไม่อยากให้ประชาชนของเราหลั่งน้ำตาและเป็นทุกข์เพราะสงคราม ดังนั้นเราจะไม่มีวันทำสงครามกับบ้านเมืองอื่นเพียงเพราะต้องการขยายอาณาเขตซึ่งเราเองก็มีพอแล้วหรือให้ใครๆมาพูดเยินยอเราด้วยเรื่องนี้ดอก ฤาษีฟังแล้วรู้สึกชื่นชมพระราชามากกล่าวต่อไปว่า พระองค์คือพระราชาผู้มีหัวใจประเสริฐโดยแท้ ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะขอมอบเพชรพลอยให้แก่พระองค์แทนก็แล้วกัน โดยไม่ต้องคิดพระราชาทรงปฏิเสธอีกครั้ง เรามีของพวกนั้นแล้วล่ะท่านฤาษีคงไม่ต้องการมันจากท่านอีกดอก แต่ที่พระองค์มีอยู่มันน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับพระราชาบ้านเมืองอื่นทรงรับเพชรพลอยของหม่อมฉันไปเถิด แล้วพระองค์จะเป็นพระราชาที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เมื่อพระองค์อยากได้อะไรก็ใช้เพชรพลอยเหล่านี้ซื้อหามาได้หมด แม้แต่ข้าทาสบริวารฤาษีกล่าว แต่พระราชาตรัสว่าเราอาจมีน้อยเมื่อเทียบกับคนอื่นแต่เรามีมากพอแล้วสำหรับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเงินทองสิ่งของหรือแม้แต่ข้าทาสบริวารก็ตาม ดังนั้นท่านจงเก็บเพชรพลอยของท่านไปเถิด เพราะเราไม่อยากร่ำรวยหรืออยากมีอะไรเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกแล้ว ฤาษีรู้สึกยินดีในคำตอบของพระราชามากจึงเสนอของขวัญชิ้นใหม่แก่พระองค์ทันที ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะท่องมนต์เพื่อเบิกทางนำพระองค์สู่สวงสวรรค์ดีไหม พระองค์จะพบแต่ความสุขกายสบายใจเมื่อได้ไปที่นั่น แต่พระราชาเองก็ทรงปฏิเสธทันทีเช่นกันโอ้อย่าทำเช่นนั้นเลยท่านฤาษีเราไม่อยากไปสวรรค์หรอกเพราะทุกวันนี้เราก็อยู่ในสวรรค์ที่มีความสุขมากแล้ว ฤาษีไม่เข้าใจพระราชาจึงทรงอธิบายว่า เราเป็นพระราชาเมื่อเราปกครองบ้านเมืองให้ประชาชนของเรามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้ว เมื่อนั้นตัวเราก็มีความสุขไม่ต่างจากการอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลย เพราะฉะนั้นเราขออยู่ที่นี่กับประชาชนของเราเถิดนะท่านฤาษี ฤาษีซาบซึ้งในคำตรัสของพระราชาจนไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ พระองค์คือพระราชาผู้ยิ่งใหญ่โดยแท้ หม่อมฉันปลื้มปิติแทนประชาชนของพระองค์จริงๆ ฤาษีกล่าวสรรเสริญพระราชาด้วยความจริงใจ แม้พระองค์จะไม่รับของขวัญชิ้นใดจากหม่อมฉันเลย แต่หม่อมฉันก็จะมอบเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ชนิดหนึ่งให้เป็นของขวัญแด่พระองค์ เมล็ดพันธุ์ดอกไม้อย่างนั้นหรือ พระราชาทรงสนพระทัย ด้วยว่าพระองค์มีความรัก ความเมตตาอยู่ในพระทัย จึงทรงชื่นชอบดอกไม้เป็นพิเศษ ใช่แล้ว เมล็ดพันธุ์นี้เป็นเมล็ดพันธุ์วิเศษ เมื่อพระองค์ทรงปลูก มันจะงอกขึ้นมาเป็นดอกไม้แห่งความรัก ความเมตตา ใครก็ตามที่หากได้ดมกลิ่นดอกไม้ชนิดนี้ จิตใจของพวกเขาก็จะถูกขัดเกลาให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา และมีชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป พระราชาทรงยินดียิ่งที่จะรับของขวัญชิ้นนี้ไว้ พระองค์ตรัสว่า ไม่มีของขวัญอะไรจะวิเศษเท่าเมล็ดพันธุ์นี้อีกแล้ว เราจะนำเมล็ดพันธุ์ของท่านไปหว่านให้ทั่วเมือง เพื่อให้ประชาชนของเราได้สูดดมกลิ่นแห่งความรัก และความเมตตาทุกวัน พวกเขาจะได้รักกัน มีความเมตตามอบให้แก่กัน และพบกับความสุขตลอดไป กล่าวจบพระราชาก็ขอบคุณฤาษีเป็นการใหญ่ ฤาษีให้พรแก่พระราชา และ ลากลับไปบำเพ็ญตบะในป่าใหญ่ดังเดิม
ค่ะอย่างจบนี่คือจบเรื่องนะคะจบเรื่องฟังแล้วเป็นไงคะ
ค่ะ ซึ้งค่ะ
น้องประนอมอ่านแล้วซึ้งไหมคะ
ซึ้งค่ะ รู้สึกถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระราชาที่มีต่อประชาชนของพระองค์อย่างแท้จริงนะคะ
ค่ะเรียกว่านิทานสีขาวนะคะใครอ่านหรือใครได้ฟังนะคะดิฉันเชื่อแน่ว่าซึ้งค่ะประทับใจบางเรื่องนะคะอ่านไปร้องไห้ไปนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ตอนจบนะคะท่านอาจารย์อาจองค์ก็บอกกับเด็กๆนะคะบอกว่า เธอทั้งหลายเอ้ย พระราชาที่เป็นพระราชาแท้จริงนั้นจะทรงตระหนักถึงหน้าที่ที่แท้จริงของพระองค์อยู่ตลอดเวลา พระราชาที่แท้จริงจะทรงทราบว่าสวรรค์ให้พระองค์เกิดมาสูงส่งเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อทำตนให้มีอำนาจที่สุด ไม่ใช่เพื่อแสวงหาความมั่งคั่ง และไม่ใช่เพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ไปทั่วโลก แต่สวรรค์ให้พระองค์เป็นพระราชาเพื่อมอบความสุขให้แก่ประชาชนของพระองค์เอง เราอาจจะไม่ได้เกิดมาสูงส่งเป็นถึงพระราชา แต่เราก็สามารถตระหนักในหน้าที่ของเราได้ และหน้าที่ของเราจะนำมาซึ่งของขวัญชิ้นสำคัญในชีวิต ตั้งคำถามบ่อยๆว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อความยิ่งใหญ่เหนือคนอื่น โดยไม่เคยรู้จักกับคนที่จริงใจกับเราสักคน เพื่อความร่ำรวยที่เมื่อตายไปแล้วก็ต้องทิ้งทั้งหมดไว้ข้างหลัง หรือมีชีวิตอย่างธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเพื่อนสนิทกับความสุขไปตลอดชีวิต เธอลองเลือกของขวัญสักชิ้นให้กับชีวิตของตัวเองดูสิ
ค่ะก็ฟังแล้วยิ่งซึ้งนะคะว่าสิ่งที่เราแสวงหาหรือว่าอยากได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะแค่ความสุขที่เรา มีที่ว่าของขวัญชิ้นสำคัญเราก็ต้องเลือกด้วยตัวเราเองว่าเราจะเลือกอะไรความรักความเมตตาแล้วก็สิ่งความปรารถนาดีต่างๆที่เรามอบให้กันบางครั้งมันมีค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทอง
ใช่ค่ะ
อีกนะคะพี่ตุ๋ยคะ
ค่ะทรัพย์สินเงินทองมีแล้วตายไปก็เอาไปไม่ได้เลย เห็นไหมคะบาทหนึ่งยังเอาไปไม่ได้เลย
ค่ะ เขาบอกว่าคนตายสมัยโบราณเขาจะพูดเลยนะคะเขาบอกว่า1 บาทในปากสัปเหร่อยังหยิบออกมาเพราะว่าเผาไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะเดี๋ยวเหรียญก็จะดำก็เขาก็เอาออกมานะคะ
ใช่ ใช่เสียของ ไปเปล่าๆเพราะฉะนั้นเรามา มีเมตตามีความรักให้แก่กันและกันดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
รักกันไว้ดีที่สุดเลยนะคะไม่มี
ค่ะ
พิษไม่มีภัยนะคะ
ค่ะเหมือนตอนสุดท้ายที่พระราชาทรงตรัสนะคะได้ซาบซึ้งมากก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยรักกันแล้วก็มีความเมตตามอบให้กันแล้วก็จะพบกับความสุขตลอดไปด้วยนะคะพี่ตุ๋ยคะ
ใช่ค่ะเนี่ยนะคะเป็นนิทานสีขาวที่มีเรื่องราวดีๆที่ท่านอาจารย์อาจองค์ท่านย้ำอยู่เสมอนะคะว่า นิทานสีขาวนี้เป็นเหมือนพลังสีขาวที่เราจะเติมให้กับเด็กๆถ้าเรา บอกกับเด็กๆทุกๆวันทุกๆเช้านะคะจะทำให้เด็กๆนั้นซึมซับในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนั่นเองค่ะเรามาช่วยกันสร้างให้เด็กๆนั้นมีคุณธรรมจริยธรรมกันเยอะๆนะคะเราจะได้มี
ค่ะ
คนที่มีคุณธรรมจริยธรรมเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้าได้เยอะๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ
การคดการโกงหรือการคอร์รัปชันนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะเรา
ค่ะก็ต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะคะพี่ตุ๋ยคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันนะคะนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวจากหนังสือด้วยรักบันดาลนิทานสีขาวเล่าเรื่องโดยท่านดร.อาจารย์อาจองค์ชุมสายณอยุธยานะคะซึ่งท่านจะเล่าทุกเช้าที่โรงเรียนสัตยาไสโรงเรียนสัตยาไสนี้หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ลพบุรีนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ลองนำไปเล่าให้ลูกๆหลานๆของท่านได้ฟังดูนะคะพี่ตุ๋ยคะเพราะว่าแง่คิดเล็กๆน้อยๆบางครั้งถ้าเราปลูกฝังไปเรื่อยๆประนอมคิดว่ามันก็จะเหมือนอยู่ในใจเวลาที่เราเคยได้ยินคำสอนของพ่อแม่เราสอนตั้งแต่ในวัยเด็กๆนะคะพี่ตุ๋ยเรายังจำได้แล้วเราก็
ค่ะ
เมื่อนำมาปฏิบัติเนี่ยมันก็ยังอยู่ในใจเราตลอดไปนะคะ
ยังจำได้ใช่ไหมคะใน
ค่ะยังจำได้ค่ะ
สมัยก่อนจำได้ว่าตอนอยู่โรงเรียนนั้นน่ะดิฉันฟังนิทานอีสปอยู่เป็นประจำก็ยังจำได้นะคะนิทานอีสปเนี่ยเด็กๆฟังเนี่ยเขาจะฝังลึกอยู่ในจิตสำนึกของเขาเลยนะคะ
ค่ะพี่ตุ๋ยคะ ค่ะ ก็จะสอนถึงอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะคนทำไม่ดีเนี่ยก็จะต้องได้สิ่งไม่ดีตอบแทนกลับมาด้วยนะคะ
ใช่ แน่นอน ค่ะตรงนี้ค่ะเรามาช่วยกันปลูกฝังนะคะแล้วในช่วงปี 2556 เนี่ยก็ถือว่าเป็นปี กรุงเทพนั้นเป็นเมืองหนังสือโลกนะคะก็มีหนังสือดีๆมากมายออกมาเยอะแยะเลยนะคะนอกจากนิทานสีขาวซึ่ง ในชุดนี้จะมีทั้งหมด4เล่มนะคะก็หาซื้อได้นะคะยังไม่มีแจกนะคะ
ค่ะ
<laughs> ถ้ามีเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวจะซื้อแจกนะคะ
ค่ะ
แต่อีกไม่นานค่ะปปช.เขากำลังทำหนังสือขึ้นมาอีกชุดหนึ่งของอาจารย์เขียนธีรวิทย์นะคะเป็นนิทานสีขาวเหมือนกันเขาบอกว่า กำลังทำอยู่กำลังดำเนินการจัดพิมพ์อยู่นะคะถ้าพิมพ์เสร็จแล้วเดี๋ยวดร.ชาตรีบอกว่าจะนำมาแจกในรายการ ให้คุณพาดแล้วก็ดิฉันเนี่ยได้มีโอกาสแจกท่านผู้ฟังก็ต้องคอยติดตามรับฟังนะคะว่าเมื่อไหร่จะได้นำมาแจกนะคะแต่ในช่วงนี้ดิฉันก็ต้องขอบคุณสำนักพิมพ์ทั้งสถาพรบุ๊กทั้งมติชนสำนักพิมพ์มติชนนะคะส่งหนังสือดีๆมาให้ดิฉันไว้เป็นข้อมูลนะคะอย่างเล่มที่ฉันบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะดอกไม้ในรอยยิ้มนะคะซึ่งเรียบเรียงโดยคุณอ้อมประนอมเนี่ยนะคะก็เป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มนึงนะคะที่อ่านไปยิ้มไปนะคะเขาจะบอกเลยนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆวันตื่นเช้ามาเนี่ยให้เรายิ้มอยู่กับกระจกหน้ากระจกนะคะแล้วจะทำให้จิตใจของเรานั้นเบิกบานตลอดทั้งวันแล้วในเรื่องของความคิดน่ะให้คิดแต่สิ่งที่ดีให้คิดบวกกับตัวเองนะคะมันจะมีพลังเรียกว่ามีพลังเสริมในเรื่องของการที่จะทำให้เราคิดดีทำดีตลอดทั้งวันนะคะถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกวันทุกวันนะ
ค่ะ ค่ะ
การคิดที่จะทำความดีนั้นมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็เป็นการเริ่มต้นวันอันสดใสด้วยนะคะด้วยรอยยิ้มแล้ววันนั้นเราก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาเราทั้งวันเลยนะพี่ตุ๋ยนะถ้าลองทำดูนะคะหรือว่าไปเจอคนอื่นก็ยิ้มให้เพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนร่วมงานหรือว่าท่านทำงานหรือว่าอาจจะยิ้มให้กับคนที่เราไม่รู้จักก็ได้นะคะเป็นการสร้างมิตรภาพได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เขาบอก ในหนังคำนำของหนังสือเนี่ยนะคะเขาบอกหลายๆคนอาจจะมองข้าม เรื่องของการยิ้มแย้มแจ่มใสไปคิดว่าไม่สำคัญนะคะแต่จริงๆแล้วคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีนะคะใครพบใครเห็นก็อยากจะเข้าใกล้อยากจะเข้าหานะคะ
ค่ะ
ลองหน้าบึ้งดูสิคะหน้าบึ้งนี่ไม่มีใครอยากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ยิ้มหรือยังคะยิ้มรับนะคะพรุ่งนี้ไปเลือกตั้งนะคะไปใช้สิทธิ์กันให้เต็มที่นะคะให้ได้
ไม่มีใครกล้าคุยด้วยเลยนะคะ
100% เลยนะคะถือว่าให้กรุงเทพนั้นเป็นแบบอย่างให้กับการปกครองส่วนท้องถิ่นในต่างจังหวัดนะคะเราจะต้องเป็นแม่แบบนะคะคนกรุงเทพค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ร่วมมือร่วมใจกันนะคะก็ถือว่าเป็นการทำความดีได้อีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ของท่านด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ค่ะตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็นเลยนะคะไปเลือกตั้ง
ค่ะ
ผู้ว่ากทม
ตื่นแต่เช้าแต่งตัวสวยงามยิ้มแย้มแจ่มใสไปเลือกตั้งกันนะคะ
ค่ะ ยิ้มเข้าคูหาเลยนะคะค่ะเอาละค่ะวันนี้รายการคุณธรรมนำชีวิตดิฉันขอขอบคุณน้องประนอมมากเลยนะคะที่
ค่ะ ค่ะ
ให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็มาช่วยอ่านนิทานสีขาวให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนะคะวันนี้คงได้เวลาที่เราจะต้องลาท่านผู้ฟังกันแล้วนะคะแต่เราจะลาท่านผู้ฟังด้วยบทเพลงของปปช.อีกสักหนึ่งเพลงหลังจากนั้นเราจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้ดิฉันรัตนาพรแพรลาพร้อมด้วยน้องประนอมประสงค์มงคลแล้วก็น้องเบญญาภาบุญสมเชื้อสัปดาห์นี้ลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ